ครับ วันนี้พูดถึงเรื่องการจ้างช่างสร้างบ้านแบบค่าแรงนะครับ เหมาเฉพาะค่าแรงหรือค่าแรงรายวันอะไรประมาณนี้ ดีหรือไม่นะครับ คือเราไม่ได้ให้เขาเหมาทั้งวัสดุและค่าแรงนะครับผมคือต้องแบ่งออกเป็นอย่างๆนะครับ เป็นเคสๆไปนะครับ ในกรณีที่เราเนี่ย มีความรู้เรื่องวัสดุแล้วก็เรื่องสร้างบ้านนะครับผมและเราก็มีคนที่เรารู้จักนะครับผม อย่างนั้น มีช่างที่เรารู้จักเนี่ยอย่างนั้นให้เขาเหมาเฉพาะค่าแรงจะดีมากเลยนะครับ คือเราเนี่ยจะได้เลือกวัสดุที่ได้ตามใจเราอะนะครับผมนะ คือมันจะมีหลายแบบนะผมสำหรับท่านที่ไม่มีความรู้เรื่องสร้างบ้านเลยนะครับผม แล้วก็ไม่มีเวลาด้วยนะครับ อย่างนี้ ผมแนะนำว่าอย่างนี้ให้ก็เหมาทั้งของทั้งแรงจะดีกว่านะครับ แต่บางทีเราอาจจะไม่สบายใจว่าช่างเนี่ยจะเอาวัสดุตามสเปคเราหรือเปล่า อันนั้นต้องเลือกช่างเองนะครับผมเรื่องวัสดุโครงสร้างนะครับผมแต่เราก็สามารถตัดไปซื้อเองได้อย่างเช่น พวกอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ อย่างเช่น พวก กระเบื้องสุขภัณฑ์โคมไฟประตูอะไรพวกนี้นะผม แต่ว่าถ้าเราไม่มีความรู้ในเรื่องวัสดุในเรื่องสร้างบ้านเลยนะครับผมผมแนะนำว่าให้ช่างเหมา ทั้งของทั้งแรงจะดีกว่านะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างเนี่ยให้ช่างเหมาทั้งของทั้งแรงไปเลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวที่เป็นปัญหานะครับ ถ้าเกิดเรา ให้ช่างเหมาเฉพาะค่าแรงนะครับ คือในกรณีที่เราไม่รู้จักกันนะครับ ไม่รู้จักช่างแล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลา ให้เหมาทั้งของทั้งแรงไปเลยเพราะช่างเนี่ย บางทีเราจะกังวลนะครับว่าเอ๊ะตัดเหล็กเราเหลือหรือเปล่า ตัดเหล็กเราทิ้งหรือเปล่านะครับผมนะครับ แล้วสั่งเหล็กมาเนี่ยเหลือขนกลับบ้านหรือเปล่าใช่ไหมครับ คือเราจะกังวลเรื่องนี้ให้ช่างก็เหมาทั้งของทั้งแรงก็แล้วแต่เขารับผิดชอบไป แต่ว่า เราต้องตรวจเช็คได้นะครับ เราต้องตรวจเช็คได้ทุกอย่างนะครับ งานโครงสร้างคอสลโครงสร้างหลังคาไปตามสเป็นไปตามสเปคที่เราตกลงกันหรือไม่ และขนาดของเหล็กอะไรพวกนี้นะครับ ผมเราต้องตรวจสอบได้นะครับ ผม ก็อันนี้จริง ๆ แล้วคนเป็นช่างจริง ๆ ก็จะรู้อยู่นะครับ ผมว่าควรทำยังไงนะครับผมนะครับ แต่ว่าท่านเจ้าของบ้านบางท่านนะครับ เราก็กังวลใจว่ากลัวช่างให้ของมาไม่เต็มอะไรอย่างนี้เพราะเคยมีเคยเจอกันมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็กังวลเราก็อยากซื้อของให้ช่างทำแต่ในกรณีแบบนี้เราก็จะมีปัญหาในเรื่อง ช่างตัดเหล็ก แบบตัดเหลือทิ้งนะครับผมนะครับ อันนั้นก็จะมีปัญหากันเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า ให้เขาเหมาทั้งของทั้งแรงไปเลยตัวงานโครงสร้างก็เหมือนกันโครงสร้างคอสลกับโครงสร้างหลังคาอะไรพวกนี้นะครับผมนะครับ เราก็ไปตัดแยกออกว่าตัวไหนที่เราพอจะหาซื้อเองได้นะครับ นะครับ อย่างเช่นพวกงานกระเบื้องนะครับผมงานทาสีทาบ้านอะไรพวกนี้นะครับ ผมโคมไฟประตูนะผมประตูที่ติดบ้านอะไรพวกนี้พวกกระจกหน้าต่าง เราก็ตัดไปหาช่างเหมาก็ได้แต่ว่านั้นขึ้นอยู่กับเราตกลงกันกับช่างเองนะครับผมนะครับ ก็สำหรับท่านที่ กำลังสร้างบ้านนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับผมนะครับ เพราะว่าบางท่านหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็กังวลใจในเรื่องวัสดุในเรื่องงานสร้างบ้านนะครับ เพราะบางทีเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะช่างหลอกกันเรื่องวัสดุนะครับ ใส่วัสดุมาไม่มีคุณภาพนะครับ ผมทั้งๆที่ราคาก็เสนอกันอย่างนี้ แต่พอเวลาทำจริงก็ไม่ได้อย่างนั้นเราก็กังวลใจนะครับ แต่ว่า มันก็จะมีหลายอย่างหลายเคสคือมันแล้วแต่คนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ช่างจริง ๆ จะไม่มีการลักไก่นะครับนะครับ ช่างจริง ๆ นะครับผม แต่ว่าเราก็ไม่มั่นใจนะเราก็ไม่มั่นใจนะครับ คนที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ เพราะว่าเราสร้างบ้านทั้งทีเราก็อยากให้บ้านเราได้ดีๆจะได้วัสดุที่มีคุณภาพ เพราะว่ายังไงเราก็เสียเงินอยู่แล้วนะครับผมนะครับ ในการสร้างบ้าน เพราะว่าบ้านเราไม่ได้สร้างทุกปีนะครับนะครับ อันนี้เผื่อสำหรับท่านที่กำลังจะสร้างบ้านนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปคิดดูนะครับ เรื่องสร้างบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นโครงสร้างนะครับ พวกคสลหรือโครงสร้างหลังคาพวกนี้ให้ช่างเหมาทั้งของทั้งแรงไปเลย แต่ว่าเราต้องตรวจเช็คได้นะครับ ในเรื่องคุณภาพวัสดุอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เอานะครับเผื่อเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ผม สวัสดีครับ